ทำก่อสร้างจนแล้วก็ไม่ได้ที่ทุกวันนี้ก็ยังทำก่อสร้าง รับจ้างทั่วไปว่านั้นเถอะรับจ้างอะไรก็เอา ที่ดินตัวเองไม่เคยมีตั้งแต่เกิดมาเลยครับที่ผู้ใหญ่บ้านก็บอกให้ไปลงไปลงชื่อไปขอ ก็เลยไปกับเขา ไปกับเขาแล้วก็ ไม่รู้ว่ามันจะได้ไม่ได้ด้วยนะลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยก็ รับจ้างทำงานรับจ้างทั่วไปอยู่สองปี พอปีที่สองผู้ใหญ่เขา ประชุม ประชุมประจำหมู่บ้าน เขาก็บอกรายชื่อเขาบอกชื่อว่า เออไปเอ้ย คุณมีรายชื่อติดโผนะได้ที่ดินกับเขาห้าไร่ โอ้ยผมดีใจ ดีใจเพราะตั้งเกิดมาไม่เคยมีที่ แม้แต่ที่ซุกหัวนอนก็ไม่มี เช่าห้องแถวอยู่ค่าไฟค่าน้ำอู้ลำบาก ดีใจ ว่ามีที่ทำกินมีที่อยู่ที่ทำกินแล้วดีใจน้ำตาไหลร้องจริงๆเลยวันนั้น ตั้งใจว่าจะปลูกกาแฟครับทุเรียนแต่ทุเรียนไม่ได้ผลแต่กาแฟได้ผล แล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นไม้ผสมผสานทุเรียนมั่ง ส้มโอมั่งเงาะมั่งขนุนมั่ง กล้วยมั่ง สำหรับผมไม่น้อยครับ ขอบคุณสปก.ขอบคุณทางการอย่างมากเลย ที่มันจะช่วยให้ได้จริงต้องการเครื่องสูบน้ำ ท่อ ท่อเดินน้ำในสวนแล้วของจะไม่ตาย บ้านก็พอจอก็ให้แล้ว ยังแต่ไอ้ท่อฝังใน ในสวนนี้แหละ ถ้าได้อันนี้ก็ จะไม่รบกวนทางการนะ
ทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ แล้วก็ได้ออกจากกรุงเทพแล้วก็มาอยู่กับพ่อ เนื่องจากว่าพ่อไม่สบาย ป่วยเป็นโรคหอบ ก็ได้มีโอกาสได้ลงเอ่อ เป็นผู้ไร้ที่ดินทำกินของสปก.จังหวัดชุมพรค่ะ ตอนที่ว่าได้รับมาใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นปาล์ม อายุปาล์มเล็กๆอะค่ะ อายุประมาณสักสามปี ได้รับจัดสรร พี่ก็เข้ามาก็ ต้องล้มปาล์ม นะคะล้มปาล์มเสร็จ ก็ปลูก พืชผสมก็มี มะพร้าวกาแฟ กล้วย ขนุนอะไรพวกนี้ค่ะ ศัตรูพืชเยอะมาก เป็นเป็นเป็นดินที่เสื่อมโทรมค่ะ ก็มีเอ่อ ทางสปก.นะคะ ก็ส่งหน่วยงานราชการเอ่อ มาตรวจดิน แล้วก็ให้การสนับสนุนโดยการที่ว่า เอ่อให้ปุ๋ยให้ต้นไม้สสส ได้เข้ามาสนับสนุน เกี่ยวกับ ความมั่นคงทางอาหารของเรา ก็ ทำข้าวไร่นะคะแล้วก็ปลูกผักสวนครัว เราต้องอยู่ได้ ยิ่งเจอโควิด โรคโควิดระบาดแบบเนี้ย แล้วก็เราพึ่งตัวเองได้โดยการที่ว่าเราทำข้าวไร่ คือเอ่อหน่วยงานสสสเนี่ยได้เอ่ ร่วมกับ วิทยาลัยลาดกระบัง โดยดร.ร่วมจิตนกเขาได้ให้ ข้าวพันธุ์ข้าวไร่ของเราเนี่ยมาทำ คือทำเป็นแปลงรวมนะคะคือพื้นที่ห้าไร่มีสมาชิก ที่สนใจเรื่องทำข้าวไร่เนี่ยเราก็มาทำร่วมกันสสส ก็ให้ มันนะคะให้อ้อย แม่ก็มีที่อยู่นิดเดียวคือแค่ไร่เดียวแล้วก็ลูกก็ตั้งสามคนแม่ต้องแบ่งเป็นอย่างเงี้ยก็คือ ไม่มีที่อ่ะเพราะพี่ก็ต้องรับจ้างทั่วไปแล้วก็มาได้ที่ตรงนี้ คือพูดง่ายๆเลยว่าอันเนี้ย มันเป็นที่ตายเลยแหละ ได้บ้านด้วยนะคะ แล้วก็ มีหน่วยงาน ราชการหน่วยงานสสส ทุกหน่วยงานเข้ามาช่วย การที่เราอยู่ห้าไร่เนี่ย ถ้า น้อมนำพระราชดำรัสของรเก้านะคะมาใช้อ่ะเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ ไม่อดค่ะยังไงก็อยู่ได้แล้วก็มั่นคงยั่งยืนด้วยค่ะ
มาอยู่บ้านเช้า ก็ตลอดแล้วก็เห็นรัฐบาลการเปิดให้มาสมัคร รับผีก็เขาได้มาห้าราย สปกจัดสรรให้ ก็ได้เข้ามาอยู่ในนี้ ก็เออ มันก็ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว จากที่ไม่มีที่ทำกิน <laughs> เงินที่จะปรับปรับปรุงสีก็ห้าลำบากเพราะเราต้อง ปาดต้องไถต้องรวนดินไรก็ตามเรื่อง อ่านอกกล้วยปั่นกล้วยเลยมาปลูก น้ำก็ไม่ค่อยสะดวก ไฟก็ยังไม่มีแต่นี่เออเริ่มข้ามมาแล้วปลาปลาเลยปลาปลาบาด้านก็ มีใต้เบียนจากเพื่อนนู้นก็โตไปไม่ถึง <laughs> ไม่มีงบประมาณ ต้องถือโถไปตั้งเป็นกิโลไม่ไหว <laughs> ถ้าปลาปืนดินก็มัน ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควรนะ ก็หน้าพ้นนี่มันจะชื้นแช่เป็นน้ำจับจับมันกล้วยก็รู้ว่าก็มันเหี่ยวเจ้าไปทางนั้นมัด พอหน้าแรงก็จบควันไม่ค่อยลงดินไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควร มีหน่วยงานต่างๆเข้ามาสนับสนุน ช่วยเหลือพอทททพอทปกพอกรมพัฒนาที่ดินอะไรต่ออะไรก็มาช่วยเหลือมาปรับปรุงดิน แต่ว่าได้เปิดร้านขายของอะไรก็พออยู่ได้ ก็จนเชื่อครอบครัวไป ไม่เดือดร้อน พักยาได้ปลูกหากินเอง ก็ช่วยเหลือตัวเองได้ มีมั่งเล็กหน่อยเลือก็ค่ายเลืออยากกิน ต้องการน้ำที่สุด น้ำไฟฟ้า ไม่ว่าจะมาขุดเคลื่อนข้างบ้านก็ไม่เห็นมีที่น้ำไม่มีใจขุดบ่อไว้นวลนั่นก็ เหลือแห้งแล้ว ก็ดีนะเห็นจัดตั้งเป็นกลุ่ม พวกเกษตรพวกไอ้นวเกษตรได้หลายกลุ่มเข้ามาอบรมเนี่ย น่าจะเป็นตัวอย่างให้ที่อื่น เอาไป ต่อยอดได้
วันนี้ก็มีโอกาสจะได้นำท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับพื้นที่ ซึ่งสปก.ชุมพร โดยสปก.นะครับยึดคืนมาจากเอกชนที่เข้ามาบุกรุกในเขตสปก.โดยไม่ชอบตามกฎหมายนะครับ โดยใช้มาตรา สี่สิบสี่ นะครับ พื้นที่แปลงนี้ เป็นแปลงโน แปดสิบสาม นะครับ เนื้อที่ประมาณ หกพันสองร้อยสิบแปด ไร่หนึ่งงาน สิบสอง ตารางวา ซึ่งเดิมพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นสวนปาล์มทั้งแปลงทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นปาล์มขนาดใหญ่ประมาณ สามสิบ กว่าปีนะครับ ซึ่งเมื่อสปก.ได้มาแล้วนะครับ ก็ได้ดำเนินการมีเป้าหมายที่จะจัดเกษตรกรผู้ยากไร้นะครับ ไม่มีที่ดินทำกิน เพื่อเข้ามาอยู่ในแปลงที่ดินที่เราจะจัดให้ในใน จำนวนคนละห้าไร่นะครับ เป็นที่ผู้ยันบ้านพักอาศัยแล้วก็ที่ทำการเกษตรนะครับ ซึ่งขณะนี้ ก็ได้จัดเกษตรกรลงไปแล้ว ล็อตแรกเนี่ยหนึ่งร้อยห้ารายนะครับ เราได้รับการร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นชลประทาน มาจัดทำแหล่งน้ำขุดลอก สระนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้ดำเนินการไปแล้วประมาณ สิบสาม สิบสาม สระนะครับ แล้วกำลังดำเนินการอีกประมาณ สาม สระก็รวม สิบหก สิบหก สระนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในแปลงคทชแปลงนี้ก็คือ ยังคงขาดน้ำที่ใช้ในการทำการเกษตรนะครับ ขณะนี้เราได้รับความร่วมมือจากสสสภายใต้การดำเนินการของ สมาคมประชาสังคมชุมพรเข้ามาสนับสนุนเกษตรกรเรานะครับ ไม่ว่าในเรื่องขององค์ความรู้ในการผลิตภัณฑ์ ดำเนินการผลิตผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรนะครับ ให้เป็นโดยมีเป้าหมายว่าจะให้เป็นพืชปลอดสารนะครับ หรือว่าผักอินทรีย์ในอนาคตนะครับ อันใกล้นี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะทำยังไงนะครับ ให้เกษตรกรที่มาอยู่ที่เนี่ยสามารถมีรายได้ที่มั่นคงนะครับ ในอนาคตนะครับ สปก.ชุมพร มีแผนงานที่จะจัดเกษตรกรเข้ามาในพื้นที่อีกประมาณ สามร้อยรายนะครับ ซึ่งปัญหาในอนาคตเนี่ย ในเมื่ออยู่กันเยอะมากขึ้นนะครับ คนเยอะปัญหาก็คงอาจจะมีบ้าง แต่เราก็ต้องแก้ช่วยกันแก้ปัญหาก็คือสร้างความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างเกษตรกรกลุ่มแรกกับเกษตรกรที่จะเข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งโดยจริงๆแล้วพื้นที่โดยรวมตรงนี้นะครับ เป้าหมายก็คือเราจัดให้เกษตรกรตำบล หงเจริญทั้งหมดนะครับ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แปลงที่ที่เหลืออยู่นะครับ จาก หนึ่งร้อยห้า ไร่นะ เพราะพื้นที่ หกพัน กว่าไร่เนี่ยเราสามารถรองรับได้ถึง หกร้อยห้าสิบสี่ แปลง ห้าสิบสี่ หกร้อยห้าสิบสี่ รายนะครับ เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยครับ สามร้อย กว่ารายเนี่ย เมื่อเข้ามารวมอยู่กับ หนึ่งร้อยห้า รายเนี่ย ก็จะต้องมาร่วมกันเป็นสมาชิกสหกรณ์ซึ่งก่อตั้งไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีการ ดำเนินการตามแผนงานที่กลุ่มแรก ได้ดำเนินการไว้นะครับ ในส่วนที่สามารถทำร่วมกันได้ก็คงจะต้องร่วมกิจกรรมกันนะครับ
ตอนนี้มีสมาชิกกี่คนนะคะ
เออ ร้อยห้าครัวเรือนนะครับ
อืมมีการออมเงินเป็นประจำมาตลอดหนึ่งปีใช่ไหมคะ
ครับ มีการออมเงินมันมีออมทรัพย์ด้วยครับ
อืมมีกิจกรรมอะไรมั้งของสหกรณ์คะ
ก็ เหมือนกับส่งเสริมก็จะมาเป็นครั้งนะครับของสหกรณ์นั้นนะ
อือฮึ
ออมทรัพย์กับ หุ้นนะครับ ที่ว่าทำข้าวไร้นี่ก็เขาเขาเริ่มเข้ามาครับเหมือนกับ
อืม
อืม รู้แปลงรวม
จ้ะ
ตรงที่ประธานเนี้ย
ค่ะ
ไอ้ที่แปลงรวมอะนะ
อือฮะ
มันก็มีกาแฟทุเรียนมะครับ
จ้ะ ค่ะ
ครับ จะทำกล้าไม้พันไม้คือว่า เขาเรียกธนาคารต้นไม้ครับ
อ๋อ
แต่ว่า มาปลายปีเนี้ยรู้สึกจะ เข้ามาพาไปดูงานมั้ง ก็
อืม
ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แสดงว่าโครงการโน้ตแฟกชิพหรือโครงการของสสสเนี่ยมีมีส่วนช่วยขับเคลื่อนตัวสหกรณ์กับ ทางทีมชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ได้เยอะอะครับ แต่มัน มันเป็นการจัดตั้งเป็นกลุ่มอยู่ครับ
อืมก็แสดงว่าเน้นเรื่องความเข้มแข็งของการจัดตั้งกลุ่มนะคะ
ครับ ทางสหกรณ์ สปก.ก็จะเตรียมการดีกว่าชุดที่แล้วครับ
ค่ะ
หนึ่ง สระน้ำก็จะขุดไว้เกือบทุกล็อกเลย
จ้ะ
เมื่อจุดป้อมที่เขาร้อยห้าครัวเรือนไม่มีอะไรเลยครับ
อือฮึ
มี
มีแต่ที่ดิน
ดินรอบๆต้นปาล์มนั่นเลยครับ
อ๋อ
เนี่ยประปาอย่างน้อยก็เขาก็ ขยายเขตต่อได้แล้ว
ค่ะ
ซึ่งไฟฟ้านี่ก็เริ่มมาน้ำก็ขุดได้หมดเลยนะจุดล่างเนี่ยเข้ามาถึงก็
จ้ะ
คือว่าใครมีต้นมั้งมีเครื่องมาแล้วก็ทำได้เลยครับ
อือฮึ
ปัญหาที่เราจะเจอแน่ๆก็คือปัญหาการที่ว่า เราเอาพื้นที่มาจากบริษัทเอกชน และปัญหาก็คือ ชุมชนท้องถิ่นเนี่ยค่ะรอบๆเนี่ยเขาก็มีผลประโยชน์จากตรงนี้อยู่ การที่เราจะทำให้เกษตรกรอยู่ได้โดยที่ไม่มีปัญหากับท้องถิ่นหรือชุมชนอื่นก็ต้องเข้ามานำการพัฒนาและก็ทำความเข้าใจกับชุมชนต่างๆนะคะโดยการที่ว่าเราขอความร่วมมือจากผู้ปกครองท้องที่ผู้นำชุมชนต่างๆให้เข้ามาช่วยเราว่าเราจะทำอย่างไรที่จะให้เกษตรกรที่เข้ามารับการจัดพื้นที่เนี่ยอยู่ได้ และก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในในในคนกลุ่มนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเกษตรกรที่เราเข้ามาชุดแรกเนี่ยหนึ่งร้อยห้ารายในการที่เราจะให้เกษตรกรเนี่ยทำทำเกษตรกรรมจากพืชเชิงเดี่ยวมาเป็นพืชที่เขาสามารถสร้างรายได้เป็นพืชผสมผสานหรือว่าพืชที่เขาถนัดเนี่ยเราจะต้องการสนับสนุนเขานะคะด้านปัจจัยด้านอองค์ความรู้ต่างๆโดยการที่เราเข้าไปสอบถามเกษตรกรแต่ละรายแต่ละบุคคลแต่ละกลุ่มว่าเขามีความต้องการยังไงเพื่อให้เขารวมกลุ่มกันจัดทำเราจะไม่ให้เขาทำเป็นรายบุคคลนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยบางคนคนชอบทำผักบางคนชอบทำไม้ผลบางคนชอบเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงสัตว์แต่ณวันนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยการที่จะให้เขาเนี่ยปลูกกาแฟคนละสองไร่และตอนนี้ก็สร้างรายได้ให้กับเขาแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจึงมีการแบ่งกลุ่มย่อยๆนะตอนนี้นะคะคร่าวๆก็คือจะมีกลุ่มผัก กลุ่มกลุ่มพวกกลุ่มกาแฟ แล้วก็กลุ่มปลูกข้าวข้าวไร่อะนะคะซึ่งเราเบื้องต้นที่เราทำแบบนี้ก่อนเนี่ยเพื่อต้องการให้เขาเนี่ยมีกินในชุมชนก่อนสร้างการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในชุมชนก่อนค่ะเมื่อมีสสสเข้ามาเชื่อมโยงเชื่อมโยงเกษตรกรระหว่างตัวเกษตรกรเองกับหน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยค่ะว่ารัฐที่หน่วยงานราชการเขาเข้ามาช่วยเราเนี่ยช่วยเพื่ออะไรทำแบบไหนและสสสเข้ามาสนับสนุนด้านใดบ้างเนี่ยพอเมื่อเข้ามาร่วมกันเนี่ยทั้งสามส่วนที่เราเข้ามาพบกันนะคะสามส่วนก็คือสสสส่วนราชการและก็เกษตรกรทำให้การดำเนินงานณวันนี้เนี่ยเกษตรกรเริ่มมีการทำเกษตรกรรมที่ ยั่งยืนอยู่ในพื้นที่แล้วนะคะมีรายได้และสามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วค่ะ
งานของโครงการโหนด Flagship ก็คือมาหนุนเสริมให้เกษตรกรสามารถสร้างความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่ได้จริงๆ โดยสมาชิกที่เนี่ยค่ะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า คน แต่ว่าเราสามารถขับเคลื่อนให้ มีการ ทำงานอย่างเป็นระบบด้วยการจัดตั้งแกนนำกลุ่ม หรือคณะทำงานที่สามารถสร้างความมั่นคงทางอาหารได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็มีบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนนะคะ เราจะมีแกนนำที่นี่อยู่ประมาณ เก้า คนที่เป็นแกนนำหลัก แล้วก็มีทีมหนุนเสริมอีก ซึ่งกระบวนการขับเคลื่อนของเรานะคะ จะตั้งบันไดผลลัพธ์เอาไว้ในสี่ขั้น ขั้นแรกก็เป็นกลไกในการขับเคลื่อนโครงการ ซึ่งเราได้คัดเลือกสมาชิกหรือคนที่เป็นแกนนำทั้งสิ้น สิบห้า คน มีบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนว่าเราจะสร้างความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่นี้ยังไงบ้าง เบื้องต้นปัญหาอุปสรรคที่เราเจอก็คือเราขาดแคลนน้ำแล้วก็สภาพดินไม่เหมาะสมแก่การเพาะปลูกนะคะ ภาระหน้าที่ของเราก็คือต้องมาดูที่ความต้องการและก็ความเหมาะสมของพื้นที่ก่อนว่าเกษตรกรอยากจะได้อะไรในเบื้องต้นและอะไรเป็นความรุนแรง หรือปัญหาเร่งด่วนที่เราจะต้องรีบแก้ไขนะคะ ตอนนี้เราก็มีเรื่องที่จะทำได้ก็คือเราจะทำเรื่องข้าว เราจะทำเรื่องพืชผักปลอดสารอาหารปลอดภัย แล้วเราจะจัดการกับระบบน้ำและ สารชีวพันธุ์ที่จะใช้ในพื้นที่ได้ยังไงบ้างนะคะ เลยเกิดขึ้นเป็นบันไดขั้นที่สอง ซึ่งบันไดขั้นที่สองเนี่ยก็เป็นกระบวนการจัด สภาพแวดล้อมให้เหมาะสมต่อการผลิตพืชปลอดสารอาหารปลอดภัยของเรา ซึ่งในหนึ่งปีที่ผ่านมา ตัวแกนนำทั้ง สิบห้า คน และก็สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการร่วมกับงานของสสส ก็สามารถขับเคลื่อนอาหารปลอดภัยสำเร็จไปจนถึงปลายทาง อย่างที่น้องๆหรือหลายคนกล่าวกันไว้แล้วว่าปลูกเองกินได้แล้วก็ขายเป็นนะคะ นั่นก็คือเรื่องข้าวไร่ ซึ่งพื้นที่ที่เนี่ยค่ะ มีน้ำน้อย การทำข้าวไร่ก็จะเหมาะสมมากกว่าข้าวนา กระบวนการทำข้าวไร่ก็สามารถทำปลูกเอง แล้วก็ปลูกแบบปลอดสารพิษได้ เก็บเกี่ยวบางส่วนก็อาจจะหายไปกับกระบวนการผลิตบ้างนะคะ มีศัตรูพืชบ้าง แต่น้องๆ แล้วก็ทีม ที่ขับเคลื่อนกันมาก็สามารถเอาข้าวไปขายได้ โดยเฉพาะเราไปขายข้าวที่พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติก็เป็นการตัวชี้วัดว่าในหนึ่งปีเราสามารถขับเคลื่อนความมั่นคงทางอาหารได้นะคะ ในบันไดขั้นที่สอง แล้วก็บันไดขั้นที่สามก็คือเรื่องการตลาดอย่างที่กล่าวมา เมื่อเราสำเร็จจากเรื่องข้าวเราก็ผลักดันเรื่องผัก แต่ตอนนี้พืชผักที่ใช้อยู่ในแปลงอะค่ะ ก็ยังไม่สามารถเป็น อินทรีย์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยขยับมาตรฐานของเราอยู่ที่ความปลอดภัย ถ้าพืชผักอันนั้นเป็นพืชผักอายุสั้น ก็จะใช้สารชีวพันธุ์เป็นหลัก หลังจากที่เราทำการตลาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเชื่อมโยงเกษตรกรเหล่านี้ค่ะ ไปสู่เกษตรกรรุ่นใหม่ก็คือมีน้องๆคนกล้าคืนถิ่น ที่ผ่านกระบวนการอบรม แล้วก็มาต่อยอดให้กับ กลุ่มที่อยู่เดิมก็จะเป็นเกษตรกรที่เป็นผู้สูงอายุ และเกษตรกรที่เป็นอา อาชีพรับจ้างหรือเป็นแรงงานทั่วไป ซึ่งไม่มีความถนัดในด้านการเกษตร แต่ผลจากการขับเคลื่อนที่เราทำมาค่ะ ก็จะมีกระบวนการที่ทำให้เกษตรกรเหล่านี้สามารถผลิตเองได้ แล้วก็ทานเองได้ขายเองเป็นนะคะ แล้วก็สามารถพัฒนาเป็นผู้ประกอบการได้ในในอนาคต